สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้วันที่สิบห้ามื้ออื่นก็เป็นวันที่สิบหกที่ทุกคนรอคอยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บอก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะบอก เอฟ ซี ทุกท่านว่าเป็นคลิป สุดท้ายของงวดวันที่สิบหก นะคะ มื้ออื่นนั่นก็สิบ่ลงให้เด้อค่ะเด้อเลขวันนี้คลิปนี้เป็นเป็นเป็นคลิปปู่ย่ามื้ออื่นก็สิลงเฉพาะคลิปใหม่ที่ได้มาแบบด่วนหรือว่ากระทันหันแบบนี้เด้อ เนี่ยอันนี้เป็นเลขย่ากับปู่องค์อาจย่าดอกไม้เป็นเลขปู่ย่าสวนธรรมค่ะ หกศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ หกศูนย์หกแปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปร่วมเฉพาะเลขปู่ย่าสวนธรรมเด้อพี่น้อง ค่ะฟังเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเอา ยังล่ะ <laughs> โอ้ย วางอยู่สิกะเฮียตึมลงเห็นนี่ เลขปู่ย่าสวนธรรมเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ต่อไปก็ต่อไปก็เป็นเลขแม่ย่าบังบทเด้อพี่น้องเอาลืมอ่านเอออ่านแล้วเนาะนี่เนาะอ่ะ แม่ย่าบังบทค่ะเพิ่นให้มาสามศูนย์เจ็ด เลขล่างสามห้า สองตัวบนล่างสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามห้าเด้อพี่น้อง เลขปู่ย่าเฮาได้อค่ะคลิปนี้คลิปนี้บ่มีไผปะปนเด้อมีเลขปู่เลขย่า ต่อไปเป็นเลข พ่อปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กเนาะพี่น้องเนาะนี่ของเพิ่นตัวบักใหญ่เลย ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปด มีห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเด้อพี่น้องเลขปู เลขพ่อปู่เจ๊กค่ะ เลขมีปู่ย่าเฮามีแต่ให้หางเดียวหางเดียวเด้อพี่น้อง หางเดียวเท่านั้นค่ะ อืม พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องตัวตัวตัวนั่งลืมปิดน้ำตัวนี้ ปิดน้ำก่อนพี่น้อง นี่เด้อของอันปู ปูสามแปดแปดจ้ะมันจะปิดน้ำแป๊บนึงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเลขแม่ย่าไพรีค่ะ แม่ย่าไพรีงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้งวดนี้เข้าเต็มๆอีกเด้อปู่ย่า แม่ย่าไพรี ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์สองนะพี่น้องจับคู่ก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสี่ศูนย์สองนะจ้า ต่อไปก็จะเป็นเลขของ ตาเกี้ยงเด้อพี่น้อง เลขใหญ่เกี้ยงเด้อค่ะเด้อตาเกี้ยงเพิ่น ศูนย์เจ็ดสามแล้วก็ศูนย์แปด สองตัวมีศูนย์เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามศูนย์แปดเด้อพี่น้อง แม่ย่าศรีดาจันเด้อพี่น้องเพิ่นให้ ศูนย์แปดสามแล้วก็ศูนย์สอง สองตัวบนล่างศูนย์แปดศูนย์สามแปดสามแล้วก็ศูนย์สองพี่น้อง อาม่าค่ะพี่น้อง เลขปู่ย่าเฮามา แม่ย่าเกตมณีเพิ่นให้งวดแรกเด้อพี่น้องเพิ่นหอกะมา เพิ่นให้มือนี้แหละจ้ะนั่นก็เลยเอามาลงให้เป็นพ่อแม่พี่น้อง ร่วมกันเนาะเพราะว่าเป็นเลขคลิปนี้เป็นคลิปปู่ย่าเนาะ เป็นคลิปปู่ย่าค่ะบัดนี้อาม่า อาม่าเพิ่นให้หกศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดศูนย์ จับคู่มีหกศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเด้อพี่น้อง แม่ย่าเขียวอ่อนเด้อค่ะ แม่ย่าเขียวอ่อนเด้อพี่น้อง ศูนย์เจ็ดสี่แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสี่แปดศูนย์ค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักเฮาก็จัดเด้อพี่น้องขัดเฮาก็ผ่านเด้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ คันเฮาบุญพาวาสนามีซื้อตัวใดก็ถูกดอกพ่อแม่พี่น้องซื้อ นั่นเลยจ้ะ ไปไหนมา ลูก ย่าย่าไปไหนมาแม่ตามหาไม่เจอ ปูศรีสุโธค่ะพี่น้อง ออกไปข้างนอกอยู่ตรงไหนแม่ก็ตามหาไม่เจอ พอปูศรีสุโธก็สี่ศูนย์แปด แล้วก็สามแปด สี่ศูนย์สี่แปด ศูนย์แปดสามแปดค่ะพี่น้อง ต่อจากคลิปปูญา ต่อจากคลิปปูญาก็จะเป็นคลิปของ อ่าน้องก้าวจอม แล้วก็หลายๆท่านค่ะอาจารย์พลกทม แล้วก็ แม่เพชรพันล้าน พ่ออ้วนแล้วก็สร้างคมพี่น้องต่อจากคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิลงเป็นทีนี้ก็สิลงโค้งสุดท้ายนี่ก็สิลงให้ทุกคน อ่าคันคลิปใดลงแล้วก็สิเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เลยค่ะเพราะมื้ออื่นก็สิมีลงเฉพาะเลขที่ได้มาด่วนหรือว่าได้ เป็นเลขความฝันหรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเลขงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้อง บาทนี้ก็ ได้ละอ๋อ ปู่ศรีสุโธเฮาให้มาน้องงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเด้อพี่น้องศูนย์เก้าเต็มๆเลย ต่อจากคลิปอ่า น้อง น้องก้าวจอมบัวใหญ่แล้วก็แม่เพชรพันล้านแล้วก็หลายๆท่านนั่นก็คลิปนึงต่อจากนั้นจะเป็นคลิปสูตรสาวดำค่ะ หาผู้จังหนึ่งเพิ่นบ่มักซื้อตัวเพิ่นบ่มักไอ้ที่ซื้อ ไอ้นั่นเนาะหาผู้จังหนึ่งเพิ่นบ่มักเลขที่ซื้อ เลขที่สรุปนะเพิ่นอาจสิมักย้านเพิ่นอาจสิมักแต่มาย้านบ่ถูกจังซี่นะ คันไอ้หมู่ที่บ่ทันได้พวกที่เป็นใบๆนี่มันโอกาสมันมีหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้แม่ย่าเกตมณีค่ะ แม่ย่าเกตมณีเพิ่นแก่มาสามศูนย์เจ็ด เลขล่างเพิ่นให้สี่สองเด้อพี่น้อง สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่สองเด้อพี่น้องมักกะจัดเด้อ มากระจัดกับพี่น้องตัวเลขมากหมดแล้วนั่งก็ลงให้หมดเนาะ มันนั่งเลี้ยงลงเลยเด้อค่ะพอลงหมดแล้วนั่งก็สิเก็บไว้เลยเพราะว่าบ่มาลงอีกนะ คลิป อ่าคลิปปูทุกสำนักลงไปแล้วแล้วก็คลิป เนี่ยค่ะคลิปปู่ย่า ถ้าเป็นปู่ที่เฮาไปหามาตามที่ต่างๆเอิ้นว่าคลิปปู่ คันเป็นคลิปปู่ย่าสวนธรรมนางสิเอิ้นว่าปู่ย่าสวนธรรมเด้อพี่น้อง ในคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปรวมของอาจารย์สิงห์บาร์เบอร์ ปู่เจ็ดสองปู่กูแก้วน้องก้าวจอมเสร็จรวมอีกอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้อง ต่อจากคลิปอันนั้นแล้วจ้างสิเป็นคลิปสูตรสาวดำพารวย เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พอกันคลิปหน้าเนาะ ขอได้รับความขอบคุณจากเย็นจิตพอทวีขอบคุณและสวัสดีจ้า จะเฝ้าฮักได้ไอ้ซ้อนนี่ก็ได้ โอ้ยขาวงามงาม หลุดมือ ตำตำหนึ่งแหมนางอยู่จับหลุดมือเลยหักป้อหลุดมันเป็นหยังล่ะมันมันเป็นหยังนี่ มันเป็นแก้วมันเป็นกับ เป็นแก้วแต่มันมาพลอยคักแต่นี่โอ้ยรูปร่างงามเขาก็มักจัง พลอยแตกเปาะนึง